สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้แสนสิริ Affiliate นะครับก็ไปเจอโพสต์มานะครับอยู่ในเว็บไซต์ของแสนสิริว่าเอ้ยถ้าเราโพสต์ปุ๊บเนี่ยแล้วมีคนจองนะครับแล้วมีโอกาสได้รับค่าคอมสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาทนะคือโพสต์ขายคอนโดของแสนสิรินั่นแหละ นี่ก็อยากรู้เฮ้ยมันได้จริงไหมนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเออมันคืออะไรหน้าตาเป็นแบบไหนกันนะครับก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับนายป็อปคอร์นนะครับราคาส่งนะครับป๊อปคอร์นราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรกนะครับกล่องแรกถุงแรกส่งทันทีนะครับเป็นราคาส่งเลยนะแล้วก็สามารถซื้อนะครับเมล็ดป๊อปคอร์นหรือว่าในส่วนของผงโรยป๊อปคอร์นได้นะครับและที่สำคัญก็ยังมีคลิปสอนทำป๊อปคอร์นนะครับสามารถติดต่อขอซื้อได้ที่เพจนะครับ Facebook Page นายป็อปคอร์นหรือว่าไปดูคลิปวิดีโอและกดติดตามช่องนายป็อปคอร์นที่ YouTube ก็สามารถทำได้นะครับทุกท่าน สำหรับตัวนี้นะครับของแสนสิริเนี่ยก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับอยู่ที่ sansiri dot com slash affiliate ตรงนี้เลยคอนโดสุดปังสุดปังนะสร้างรายได้ง่ายๆกับแสนสิริอ่ะคิดคอนเทนต์นะครับแล้วก็ connection หรือว่าก็คือการแชร์เข้าไปในช่องทางออนไลน์แล้วก็รับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดหนึ่งล้านบาททุกคนเฮ้ยมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับสามารถลงทะเบียนได้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เท่านั้นเดี๋ยวไปดูกันทีนี้เขาก็บอกว่าสามขั้นตอนง่ายๆหนึ่งลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้สองคัดเลือกนะครับแล้วก็รอรับลิงก์สำหรับโปรโมทคอนโดและสามโปรโมทก็คือเรามีหน้าที่โปรโมททำเนื้อหาทำอะไรต่างๆนะครับสามารถโปรโมทได้ Facebook Instagram TikTok Twitter และ YouTube นะสำหรับสาย YouTube อย่างพวกเราก็แน่นอนครับมันก็ควรต้องสมัครเอาไว้ป่ะเผื่อเราทำคลิปโปรโมทขายได้ได้ค่าคอมก็ต้องทำนะครับเออใครทำ YouTube นี่แนะนำเลยควรจะสมัครนะอืมหน้าตาเป็นแบบนี้ครับอืมโพสต์ปุ๊บจองปั๊บนะครับรับสูงสุดหนึ่งล้านนะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นบ้านนะครับมันเป็นโครงเอ่อโครงการคอนโดมิเนียมนะครับของแสนสิรินะแล้วก็เราเนี่ยเป็นผู้สมัครนะครับในฐานะเอ่อแสนสิริ Affiliate นะทุกคนอ่ะมาดูรายละเอียดกันนะครับสามารถรับสมัครเข้าร่วมแคมเปญได้ตั้งแต่ สิบแปด เมษายนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแล้วก็ขายได้ยาวๆนะครับเข้าร่วมโครงการโปรโมทได้ยาวๆถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ผู้สมัครต้องกรอกแบบฟอร์มนะครับให้ครบถ้วนและเขาจะแจ้งผลภายใน ห้า วันทำการทางอีเมลที่ให้ข้อมูลไว้แล้วก็ผู้สมัครที่รับคัดเลือกนะครับก็จะได้รับลิงก์รายบุคคลสำหรับโพสต์ก็คือเขาจะมีลิงก์ให้เรานะครับก็คือเอาลิงก์นี้ไปแปะไปแปะแล้วก็ขายนะครับรวมถึงรูปและรายละเอียดของโครงการแสดงว่าอาจจะมี sales sheet มาให้เราด้วยโพสต์โปรโมทต้องจัดทำในรูปแบบวิดีโอที่ผู้สมัครจัดทำขึ้นเองอ่าเน้นวิดีโอ วิดีโอทำเอง ห้ามคัดลอกเนื้อหาหรือละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นโดยเด็ดขาด ความหมายคือไปเอาคลิปคนอื่นมาแล้วแปะลิงก์ของเราอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ หากพบว่ามีการคัดลอกแก้ไขดัดแปลงหรือละเมิดลิขสิทธิ์ขอสงวนสิทธิ์ตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ ผู้สมัครจากแคมเปญเนี้ยโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า เพราะฉะนั้นอยากทำคลิปก็ต้องทำเองนะทุกคนเอ่อใช้รูปใช้อะไรที่เขาให้มาเป็นข้อมูลในการทำก็ได้ แต่ว่าไปดูดคลิปคนอื่นมาแล้วก็เอาลิงก์ตัวเองมาแปะเงี้ยไม่ได้นะครับ และโพสต์โปรโมทต้องมีเนื้อหาและรายละเอียดของโครงการ ตรงกับข้อมูลในเอกสารการขายอ่ะเขาได้ข้อมูลอะไรมาก็ต้องพูดให้ชัดเจนอธิบายให้ชัดตรงนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเออราคาสองล้านแล้วไปโปรโมทว่าขายราคาล้านห้าทำให้คนสนใจเข้ามาสมัครอันนี้ก็ไม่ได้นะ ข้อมูลไม่ตรงนะครับนำข้อมูลให้ตรง การโพสต์ต้องไม่มีเนื้อหารุนแรงอนาจารสะเทือนอารมณ์ส่อเสียดดูหมิ่นพาดพิงบุคคลอื่น ส่งเสริมการกระทำผิดกฎหมายสร้างผลกระทบต่อสังคมหรือมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หากบริษัทพิจารณาแล้วนะครับ เนื้อหาไม่เหมาะสมมีสิทธิ์ตัดสิทธิ์ผู้สมัคร โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ และผู้สำคัญผู้สมัครเนี่ยต้องโพสต์โปรโมทในโซเชียลมีเดียให้เป็นสาธารณะนะครับผู้สมัครสามารถทำโพสต์โปรโมทได้มากกว่าหนึ่งโครงการโดยไม่จำกัดจำนวนโพสต์ สมมุติเขามีให้สิบโครงการก็ทำไปเลยร้อยโพสต์ <laughs> ทำไปจนกว่าจะมีคนเห็นนะ ผู้สมัครไม่สามารถลงทะเบียนสนใจโครงการผ่านลิงก์หรือโพสต์โปรโมทของตัวเองได้ ความหมายคือถ้าเราเป็นผู้สมัคร Affiliate นะครับ แล้วเราจะซื้อคอนโดนะซื้อเองอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ค่าคอมเขาจะตัดสิทธิ์นะครับเออซื้อได้แต่ไม่ได้ค่าคอมนึกออกปะก็คือห้ามใช้ลิงก์ของตัวเองเนี่ยลงทะเบียนนะครับ ผู้สมัครไม่สามารถนำลิงก์ของบุคคลอื่นมาทำการโพสต์โปรโมทได้ เนื่องจากแต่ละลิงก์มีการติด ยู ที เอ็ม สำหรับวัดผลรายบุคคล ความหมายก็คือถ้าสมมุติเรามีเพื่อนทำ YouTube แล้วเราแบบไอ้เพื่อนเอาลิงก์เราไปแปะหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็สมัครด้วยกันนะ ก็ไม่ได้นะครับเออหรือว่าเราขายไปจนค่าคอมเต็มแล้ว เอาของคนอื่นมาแปะแทนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะเป็นค่าคอมเบิลอันนี้ผมก็คิดว่าไม่ได้นะ ก็ต้องเป็นของใครของคนนั้นก็ต้องไปโพสต์กันเองนะครับ ตามช่องทางที่เอ่อในใบสมัครที่กรอกเอาไว้นะว่าคุณจะสมัครไปทางช่องทางไหนครับ อ่ะนี่ก็จะมีเอ่อหากผู้สมัครต้องการเข้าไปถ่ายทำนะครับ คลิปนะในคอนโดเนี่ยก็ต้องแจ้งล่วงหน้า ห้า วันสามารถ add ไลน์ไปได้นะครับ online booking ก่อนนะ ผู้สมัครได้รับค่าตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ เมื่อลูกค้าลงทะเบียนผ่านลิงก์ของเรานะส่งให้ตามข้อข้อสามข้างต้น ข้อสามข้างต้นไหนข้อสามเนี่ยหนึ่งสองสามอ่ะลิงก์ลิงก์ของเราหนึ่งสองสามลิงก์นี้นะเออผู้สมัครต้องอยู่ตรงนี้นะนะครับ ลูกค้าที่ลงทะเบียนผ่านลิงก์แล้วนะครับ รวมถึงการจองทำสัญญาหรือโอนกรรมสิทธิ์กับทางโครงการ ต้องไม่ใช่ลูกบ้านหรือพนักงานแสนสิริความหมายก็คือต้องเป็นลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยติดต่อลงทะเบียนมาก่อน ไม่เคยลงทะเบียนด้วยนะครับ แสดงว่าถ้าเกิดเคยไปลงทะเบียนเข้าไปดูบ้านเงี้ยก็ไม่ได้นะครับดังนั้นก็ต้องเป็นคนที่ไม่เคยเลย แล้วก็อยู่มาสนใจแสนสิริแล้วก็มาสมัครผ่านลิงก์ของเรานะลงทะเบียนผ่านลิงก์ของเรา ผู้อื่นแนะนำให้ซื้อโครงการมาก่อนนะครับ ต้องเป็นลูกค้าที่ไม่เคยเข้าชมโครงการ และหรือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของบริษัทมาเกิน เก้าสิบ วันอ่ะถ้าสมมุติว่าเอ่อสมัครไปแล้วครั้งหนึ่งกับแสนสิริแล้วมาสมัครของเราซ้ำเงี้ยไม่ได้นะฮะต้องเลย เก้าสิบ วันไปก่อน และต้องเป็นลูกค้าที่แม้จะเคยเข้าชมโครงการแล้ว แต่ไม่เคยซื้อโครงการระยะ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ถ้าเคยซื้อมาก่อนนะครับ ต้องรอไปก่อนครึ่งปีถึงจะซื้อได้ หากพบว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนะ ขอสงวนสิทธิ์ในการจ่ายค่าคอม โอ้รู้สึกว่ากติกานี้โหดร้ายพอสมควรนะ คือเหมือนกับจำกัดกลุ่มอะสมมติกลุ่มคนทั้งหมดเท่านี้ใช่ป่ะ อันนี้คือคนที่สนใจคอนโดนะครับ แล้วก็อ่าตัดครึ่งหนึ่งก่อน ใครที่เคยซื้อบ้านแสนสิริหนึ่งร้อยแปดสิบวันหายไปนะครับ แล้วก็เกิดใครเคยลงทะเบียนเข้าไปชมนะครับอ่าเก้าสิบวันหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ประมาณนี้เออประมาณนี้นะครับ กลุ่มคนก็หายไปเหลือประมาณนี้นะ ผู้สมัครจะรับอีเมลสรุปผลนะครับอ่าทุกวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์ ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปจนถึงสิ้นสุดโครงการนะครับ สรุปผลเฉพาะสัปดาห์ที่อ่าในกรณีไม่มีผลงานติดต่อกัน ไม่มีผลงานเกิน สี่ สัปดาห์ติดต่อกันนะครับ จะถูกตัดสิทธิ์อ่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องทำการแข่งขันกันอีกแล้วนะครับ ก็หมายความว่าภายในหนึ่งเดือน ถ้าเราไม่มีผลงานเลยนะครับ ก็จะถูกปรับปรับยกเลิก Affiliate นั่นเองงั้นภายในหนึ่งเดือนก็ควรจะต้องมีผลงานอย่างน้อยหนึ่งผลงานนะครับ ก็ โหดพอสมควรนะครับ ความหมายคือต้องลงทะเบียนแล้วไปจองเนอะ กรณีผู้สมัครได้รับค่าคอมบริษัทขอแจ้งรายละเอียดเอ่าต้องหักเงื่อนไขเพิ่มเติมความรายบุคคลนะครับ แล้วก็หักค่าคอม สามเปอร์เซ็นต์ นะที่จ่ายเนาะลิขสิทธิ์ในโพสต์โปรโมทถือเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทอ่าข้อสิบเจ็ดโน้ตไว้อีกแล้วนะครับ หมายความว่าอะไรก็ตามที่เราทำเพื่อเป็นการขายเป็นลิขสิทธิ์ของแสนสิริเขา เขาถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเขาความหมายคือเขาเอาไปทำอะไรต่อก็ได้ อันนี้ก็ต้องต้องตัดสินใจดีๆนะครับ เงื่อนไขอื่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับ และขอสงวนสิทธิการเปลี่ยนแปลงโดยไม่ต้องแจ้งทราบล่วงหน้า ไม่มีโต้แย้งเกี่ยวกับเงื่อนไขร่วมแคมเปญและค่าคอมนะครับ ให้ถือคำตัดสินของบริษัทเป็นเด็ดขาดที่สุดเนาะก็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 ตามนั้นแหละเขาก็ให้แล้วล่ะเออก็ถือว่ามันก็มีเงื่อนไขประมาณหนึ่งงั้นสิ่งที่น่าน่าสนใจก็คือหนึ่งเอ่อกลุ่มลูกค้าเราจะเล็กนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะถูกตัดคนที่สนใจไปพอสมควรก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีผลงานภายในหนึ่งเดือนนะ ถ้าหนึ่งเดือนมีผลงานก็ก็แย่ ส่วนทำทำคลิปไปแล้วไม่ใช่คลิปเรากลายเป็นคลิปเขานะครับลิขสิทธิ์เป็นของเขาไม่ว่าคุณจะคิดคอนเทนต์ดีขนาดไหนก็ตามเนาะ อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างค่าคอมกันบ้างนะครับ ก็เขามีหลายโครงการเท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับ มันมีหลายโครงการจริงๆนะ อย่างเช่นโครงการเริ่มต้นเนี่ยนะคอนโดบ้านโพไม่มั่นใจอยู่ตรงไหนนะคอนโดมีบ้านโพนะครับหนึ่ง bedroom นะหนึ่งห้องนอนเนี่ยก็จะมีค่าคอมอยู่ที่ ห้าพัน บาทอ่าหรืออย่างตรงนี้นะครับอ่าเวียอารีนะครับเบอร์ยี่สิบหกนี่สนใจมากเลยเวียอารีแล้วมาดูที่ไหนนะ ถ้าขายเพนท์เฮาส์ได้นะครับ ได้รับค่าคอมหนึ่งล้านบาทนี่ไงสูงสุดหนึ่งล้านบาท โอ้พระเจ้าจอร์จโอ้โหจริงๆก็เนี่ยทำได้ตั้งยี่สิบเจ็ดคลิปเนี่ยทำไปให้หมดเลยแล้วใครสมัครอะไรใครซื้ออะไรขอแค่สักขอแค่เพนท์เฮาส์หนึ่งห้องเนี่ยได้เงินละหนึ่งล้านนะครับมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ตัวอย่างนะครับนี่เห็นไหมเขาจะมีให้ดูว่าโครงการไหนที่เข้าร่วม Affiliate บ้างนะครับอ่าบ้านโพถือว่าราคาเริ่มต้น แปดแสนเก้าหมื่น ทุกคน แปดแสนเก้าหมื่น ได้ค่าคอมสูงสุดหมื่นหนึ่งเดี๋ยวกลับไปดูดิเออบ้านโพนี่ไงหนึ่งหมื่นนะครับถ้าขายห้องหนึ่ง bedroom plus ได้ได้ค่าคอมหนึ่งหมื่นแต่ถ้าสมมุติขาย แปดแสนเก้าหมื่น ผมว่าค่าคอมก็ ห้าพัน ป่ะเดานะอืมเดานะครับอ่ะต่อมาวิธีการสมัครเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะก็ไปสามารถเข้าไปดูได้นะครับใส่แค่ชื่อภาษาไทย นามสกุลชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลภาษาอังกฤษอีเมลเบอร์โทรศัพท์ LINE ไอ ดี นะฮะแล้วก็ใส่ Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter คือมีอันไหนใส่อันนั้นนะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่อย่างผมผมก็ใส่แค่ YouTube ถูกป่ะไอ้ TikTok เนี่ยผมไม่ไม่ได้ใช้นะครับ Instagram ก็ไม่ได้ใช้ Facebook ก็ไม่ได้ใช้จริงๆ Facebook มีเพจให้เพจไปแหละเออแล้วก็ Twitter ไม่ได้ใช้นะครับ Twitter ไว้อ่านข่าวอย่างเดียวสมัครอะไรเรียบร้อยเสร็จก็ลงทะเบียนได้เลยนะจ๊ะ พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีเมลนี้ตอบกลับมานะครับแสนสิริขอขอบคุณนะครับจะมีเจ้าที่ติดต่อกลับภายในห้าวันทำการนะอ่ะเราก็สามารถนั่งรอได้พอผมรอไปห้าวันทำการนะครับก็จะมีอีกอีเมลแจ้งมาเป็นเมลนี้นะครับเป็นเมลที่สองก็ทีมงานขออภัยขยายเวลาแจ้งผลการคัดเลือกและตอบกลับอีเมลภายในสิบสี่วันทำการก็รอไปอีกสิบสี่วันนะครับก็ประมาณทั้งหมดสิบเก้าวันนะครับหลังจากที่เราสมัครถึงจะรู้ผลนะไม่ใช่ว่าได้หรือไม่ได้นะรู้ว่าเราจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้หรือไม่นะครับถ้าสมมุติว่าเห็นคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่เกี่ยวกับแสนสิริแล้วหลังจากนี้ไม่มีการขายคอนโดในช่องผมแสดงว่าไม่ผ่านนะก็ให้รู้กันว่าไม่ผ่านการคัดเลือกนะครับเพราะว่าผู้ติดตามเราน้อยนะครับ สองหมื่น กว่า subscribe เนาะและยอดวิวเราก็ไม่ได้เยอะมากนะครับยอดวิวนี่เราก็เป็นตั้งแต่หลักหลักสิบนะคลิปสูงสุดเราประมาณแสนกว่าวิวคลิปน้อยๆก็หลักสิบวิวสี่สิบห้าสิบวิวก็มีก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ลองดูนะครับส่วนถ้าหลังจากนี้มีคลิปขายคอนโดอ่ะแสดงว่าสมัครผ่านนะทุกคนก็สามารถไปลงทะเบียนซื้อคอนโดกันได้นะครับก็ประมาณนั้นแหละนะทุกคนเห็นว่าเป็นช่องทางหนึ่งในการเอ่อทำงานได้หาเงินได้นะครับก็ลองดูใครสนใจนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ของแสนสิริ slash affiliate นะครับลองไปดูนะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story นะครับสุดท้ายนะครับขอคำถามหนึ่งพิมพ์ในคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับว่าเอ่อชอบคอนโดของแสนสิริตรงไหนอ่ะทำไมคุณถึงอยากซื้อถ้าจะซื้อนะแล้วอยากซื้อคอนโดแสนสิริเนี่ยเพราะอะไรนะครับลองพิมพ์ให้นิดนึงเผื่อผมจะถ้าผ่านก็จะเป็นข้อมูลในการทำคลิปในคลิปต่อๆไปนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย